สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ล่าสุดเพียวบิ๋มก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ซึ่งก็มีการสัมภาษณ์ถึงในเรื่องของการเซตความแตกต่างระหว่างมือเซตไทยกับมือเซตตุรกีที่ไปพบเจอนะครับ ซึ่งเพียวบิ๋มก็ได้ยกนิ้วให้กับมือเซตของไทยเลยนะครับ ทั้งเจเจนุสราต้อมคำและผู้พรพันธ์เลยนะครับ แล้วเพียวก็บอกว่าตัวเซตเราเก่งมากๆนะครับ แต่พอไปตุรกีกับลีลานะครับ ก็ต้องปรับจูนกันเยอะพอสมควร ด้วยประสบการณ์ของน้องลีลาด้วยก็ยังน้อย จึงต้องใช้เวลาเกือบสองเดือนเลยนะครับ เพื่อปรับจูน แต่ก็ถือว่ายังปรับจูนกันได้พอสมควรนะครับ อย่างที่เราเห็นว่าบุ๋มบิ๋มกับเพียวก็ทำได้ดีนะครับในลีกตุรกี และบุ๋มบิ๋มก็ได้บอกว่าพอเล่นไปนะครับก็เข้าใจกันมากขึ้น จึงคิดว่าฤดูกาลหน้าน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีก ได้ฟังแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะครับ อย่างน้อยผู้ก็เข้าขากับเพียวบิ๋มได้ดี จนเพียวบิ๋มนะครับยกนิ้วให้แบบนี้ แสดงว่าเข้าขากันมากๆครับ เราก็ต้องรอติดตามสาวๆในนามทีมชาตินะครับ